สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปเล่นเกมขอขอบคุณคนโดเนทก่อน โอ้ขอบคุณบรรยากาศเด้อการจราพร โดเนทมาห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าบาทพี่น้องปรบมือ อาริกาโตโกไซมัสบรรยากาศเด้อถึงแม้เจ้าจะไม่ขี้เกียจโอนเงินก็ตามขอบคุณหลายๆที่โอนโดเนทมาให้กันนะจ๊ะบรรยากาศนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
โอ้ยเบิ่งทางในเด้อนั่นลมทวนลงหันหน้ากับโทรศัพท์มึงสิบูจูกัน ยิงเสีย
โอ้ย
มุนไปนำกันเบิด
เป็นหยัง
ครับโทรศัพท์รถมอไซค์เนี่ยบ่เบิ่งทางว้ายมาหลายตัวแท้ ข่อยสิลงใส่ดี
ก็ออนเหยาะเงี้ย
พะนาวา จะแม่นเอาหยอคัก
บ่เล่นซื่อ
ก็พอตะฟ้ามาล่ะสู
อาเธอร์แต่บ่กล้าบอก บ่ต้องยิ้มดอกบ่ดอก เดี๋ยวน้ำมู
ผู้ใดเรียนมา
โอ้ยนี่ละเอ้าเดี๋ยวลงมาอีก
เออ
ขอดูของเลย
บ่มีดอก ทั้งเทิงเบิดแล้ว
วีเอ็ด
ไผยิงกัน อ่ะ เขายิงกันอยู่บ่เห็นติ
อาจจะมาซื้อ
อยู่ไสล่ะเสียไปจ้ะ
บ้าน
เขาดักมันบ่
เลย
กูเหม็นอีกแล้วอิหยังอีก
อันนี้มัน
บ้านใดมึงมากตะหนาม <laughs>
เจ้าโอนตั้ง ตั้ง โอ้ติดหน้าต่างกดเนี่ย
โอ้กูสิไปพุ่นกูสิไปพุ่น ไม่ได้มีแค่ตีเรากับตีมัน กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ตายละ
ไก่มองได้วะ ลงแล้วลงแล้วโอ้กูพี่อันนี้ไม่ได้
แล้วเนี่ยยาไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไม่ยิน ปืนจะ
ไอ้ชุบไปนี่
แต่ก็ไม่เห็นว่ามัน
มันอีกตัวหนึ่ง
ได้
โอ้ยตะขาสองตัวเลยวะ เอาแม่ มันคือบอลม
เอ้าจะยิ่งถึงขนาดบ่
ถือก ดอกละยี่สิบกว่า
แต่ยี่สิบ
มา
บางทีก็ว่าตาย
อยู่หลังนั่นล่ะ
มีคน
เอามาอีกแล้วตัวหนึ่ง จอดู
เออ เออ ยังยัง
บักกันหนึ่งอยู่ไสวะ
อยู่ตรงนี้บ่มียา
ยาน้ำใหม่
นี่อย่างนี้ฮะ
สองอัน กูได้ยิงกูมาเอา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 มา กูถิ่มบ่ได้ เอากระสุนมา
บัว มีไร
บอกนั่นเจี๊ยบไปใช่ปะ
เราก็มีเยอะ นี่มันอยู่บ้าน
บอกนั่นเจี๊ยบไปใช่ปะ
บ่เห็น
ไปซื้อของแต่งดอก ซื้อของแต่งก่อนนะอะ ขนาดอันเดียวก็ยังนั่นเนี่ย
ไปไปแดงอุ้ยมันจะมันจะบ้านมันน่ะ
เออมาไหม
ไปแดงไปแดง สิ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 ถึงบ้านแล้ว
คิดว่ากู บ่เห็นตีมุกกูมีอันนี้ อ๋อกดผิดอีกละ ไผยิงวะ
ไป
มีคนยิง แต่บ่ถึก เห็นแต่กระสุนบินไปแรงมามัน ยิงจากไสวะ
เห็นนี่
ยิงจากไสวะ
เอาคนนี้
จากไสจากไส นี่ไสวะ
ล่างนี่
ลมแล้วติ
ล้มแล้วล้มแล้ว เดี๋ยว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 
มันอยู่สิได
เอาก็มาไกลแล้วนี่
บ่ขึ้น
เดี๋ยวว่าเกี่ยวนี่
ความยาด่วน
ลงมาละ ว่า
ยิงไงวะไหม เอาอาขึ้นลมขัน อามีตัวไอ้ว่าขาว
ไปถึงผิดมันไง
ก็บ่บอกบ่ถึกผิด
เราไม่
ไอ้ว่าขาวผู้ใด
ไอ้ว่าอันเก่าของมัน
เอาไอ้สวอขาวแม่เอามันสีเขียวแม่
ของเจ้านี่แหละ
เจ้าหยังก็สิอยู่โดนมันนั่นเด้อ
มันไม่ไป
โอ้ยมานี่
เอาที่อยู่ โอ้โหก็ต้องเรียน
อุ้ยตายเลยไหมล่ะ เออโหนสลิงอะไรล่ะหนู
แมงจีมัน
ก็รู้ว่าอุ้ยของไงเอิ้น เดียนไหนมีจังพันนั่นวะ โอ้ยมานี่ โหนสลิงไปก่อนไป เอากวนตีรถมา เสียเวลาเวลาจริงๆมึงอะ ปั๊มยาก่อนนะนะ โอ้ยสวอยสวอเพียบ ก็ซามันฉันไหนอยู่อ่ะ ใส่ก็ส่งเบิดเกม หัวใจเธอขาดร้อนร้อนของแต่งยัง
แต่
no no ใครยิงวะ
แต่ยังโดน
เอ็ม เจ็ดเก้าเอาไหม เอ็ม เจ็ดเก้า นำมันไหมเฮา ไปสวากูบ่ทำงานนะยิงปืนเนี่ยนะยิงยิงมาเอาไปเอารถเอารถกัน ไปเลยไปเลยไปเลย มันไปใช่ละ อ๋ออยู่นี่นี่อยู่นี่นี่ อย่ามาหยุ่งอย่ามาหยามกับอันนี้กูขอบคุณสำหรับเกาะยิงหิวให้หน่อย แก้วอ่ะวังแก้ว อย่าได้กระสุนนะ กระสุน เอ อาร์ เบิด กระสุน เอ อาร์ เบิดวะ กูคือบ่ตายวะ กูเงิน วงเหนียวว่ะ อ่ะวงเหนียว เออก็ไปซื้อสิเฮ้ย ร้านค้าอยู่ข้างหน้าไม่มือตาเลย มือตาเบิ่งดิ ก็อยู่ในวงไหมล่ะมันอยู่ใกล้วงไหมล่ะ กูแตกกูแตกกูแตก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พุ่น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  เอาตายไป <laughs> ขอกระสุนเนี่ย เออมันต้องอย่างนี้ ก็เสียได้ละ เอายาสูบมา เอา กะวานมีหลายแล้ว ซอรี่ได้บ่ล่ะห่วย ไปซื้อไหม ไปซื้อ ซื้อยังดีวะ ซื้อยังดีจู เลือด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  เออ อ่ามีคนยิงไง บ่รู้ โดดบ้าโดดบอยัง ยิงดู อ่ากลางไอ้ว่าให้นะเร็วๆ กลางไอ้ว่าด่วน นั่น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 ยูเซ่ว่าเห็นบ่นั่น ยูเซ่ว่า ที ดับเบิลยู มันอยู่ไสล่ะ อ้าวหมอกูกันนี้กูเก่ง
ไปกันนี้ละ
ใส่ ก้อนหินเด้ หันนะ วงแดกนะจ๊ะหนูอุ้ยอะ ทั้งเทิงกับพี่อะถอยก่อนนะอะก็มาพี่รุ่นออกมาขวนน้ำใหม่เด้อบ่สันแตกนะซุ่มเทิงอันดักอยู่เทิงเทิงอันนั้นตึกง่ายๆนั่น วงกันนี้กูเก่ง เอาได้ดีวะเขาจะไปอยู่ใส่ เอาซุ่มทางล่างกัน โอ้โคตรแห้งอ่ะ ทั้งทั้งหลายนะทั้งทั้งหลาย เกินโคตรเดือด
โอ้สาม
หมูมันไปใส่วะ
เรื่องเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งฟังฟังฟังเสียงผู้ใดเรียน ไปจะเขาวงบ่นี่ เฮ้ยมันต้องลงมาล่ะเพราะว่าวงบ่ได้อยู่นี่ วงบ่ได้ทางหัน วงต้องไม่อยู่กับมันเออดักวงบ่าเฮา อ่าเหลือสามตัว เหลือสามตัว มาดักวงดักวงดักวง ดักวงเลยเฮามันต้องลงมาทางบันไดบ่สั่นกับทางนี้ล่ะ เบื้องหลังไว้นำ ไอ้ไว้เทิงหันละสามตัวว่าหันมีจักตัวไอ้เห็นนี่โดน ยิงไปมันยิงไป
เรื่องเรื่องเรื่อง
อ๋อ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  อีกตัวหนึ่งเดียววะ มาหลีพี่ยังไงมันก็ต้องเขาวง
ลงมาละ
ใส่
ตัวนึงเรื่องเรื่อง
โอเคโอเค
ก็โดน อยู่กลางห้องเลยจะยักเข้าไป บอกให้เขาไป เขาไปรู้เรื่อง
จุบกันได้ออกมาได้ก็เงิดแล้ววะ ออกมาได้กูก็เงิด วงเคียงปะนั่น
เออ
ล้ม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  มึงยิงอะไรอะกูรู้ <laughs> อายขาสิบสองตัว
ลากเลยละลูก
ถึงลาดว่าสันกูยิงเอาตับแตกตับแตก เออถ้าเบิ่งดาเมจเอากันว่าลาดนะนะก็ได้สามนะนะครับอืม <laughs> เสียงหมอแห่งความใส่สนะ <laughs> ดาเมจสามพันเก้า <laughs> ยังลาอยู่บ่ล่ะยังลาอยู่บ่ล่ะ <laughs>
สามนะ
อ ตัวสุดท้ายบ่ได้ซ้ำเด้อ แตกเลยก็บักมวน คือมันแท้สู ได้ซ้ำแล้วพี่น้อง เจอกันไว้คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ